สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ครูดิฟจะมาพูดถึงเรื่องแบบจำลองอะตอมของดอลตัน นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะแบบจำลองอะตอมของดอลตัน นะ แบบจำลองของดอลตันเนี่ยดอลตันถือว่าเป็นคนแรกสำหรับนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมานะซึ่งสมัยใหม่ ก็คือเราใช้การทดลองร่วมกับการจินตนาการแต่โบราณเนี่ย เป็นไงจินตนาการเฉยๆถูกไหมอ่ะทีนี้ เขาบอกว่าในปีสองสามสี่หกเนี่ยคุณดอลตันเนี่ยนะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้เสนอทฤษฎีอะตอมนะเพื่อใช้อธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของมวล นะโดยมวลของสารก่อนและหลังทำปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอันนี้เขาเริ่มสงสัยแล้ว รวมทั้งอัตราส่วนโดยมวลของธาตุ ที่รวมกันเป็นสารประกอบหนึ่งหนึ่ง นะ ทีเนี้ยประเด็นหรือสาระสำคัญของดอลตันเนี่ยมีอยู่สามข้อด้วยกัน นะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆนะธาตุนะประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆซึ่งอนุภาคเหล่านี้เขาจะเรียกว่าอะตอม ซึ่ง อะตอมนี้แบ่งแยกและทำให้สูญหายไม่ได้ นะอะตอมแบ่งแยกและทำให้สูญหายไม่ได้ ทีนี้น้องต้องเข้าใจว่าคุณดอลตันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่คนแรกที่เสนอทฤษฎีแบบจำลองอะตอมขึ้นมาถูกไหมครับเพราะนั้น การที่เขาเสนอเป็นคนแรกเนี่ยจำเป็นว่าต้องเสนอสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปไหม อาจจะไม่ถูกไหมเพราะโอ้โหเขาเสนอตั้งแต่ปีละสองสามสี่หก ข้อมูลหรือเทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอถูกไหมครับมันอาจจะมีไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริง นี่ลองไฮไลท์ไว้เลยความจริง จริงๆแล้วอะตอมแยกได้ไหม แยกได้นะจริงๆแล้วอะตอมสามารถแบ่งแยกได้ ซึ่งก็แยกไปแล้วโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน นะ ถัดมานะครับประเด็นที่สองเขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยจะมีสมบัติเหมือนกัน อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกันเช่นมีมวลเท่ากัน แต่ ก็จะมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถามว่าอะตอมของธาตุเดียวกันเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องมีคุณสมบัติเหมือนกันจำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็นนะเพราะปัจจุบันเนี่ย เรา ในความจริงนะครับ อะตอมนะอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ย มีมวลแตกต่างกันได้ นะมีมวลแตกต่างกันได้ไม่จำเป็นว่าต้องมีมวลเท่ากันนะไม่จำเป็น ถัดมาข้อที่สาม เขาบอกว่าสารประกอบนะเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิด มาทำปฏิกิริยาเคมีกัน โดยทำกันในอัตราส่วนที่มีเลขลงตัวน้อยๆถามว่าข้อนี้จริงไหม คำตอบคือ จริง แน่นอนข้อนี้จริงแน่นอน นะ อย่าลืมเนาะธาตุหนึ่งธาตุเราเรียกว่าธาตุแต่ถ้าธาตุมารวมกันเป็นสองธาตุเราเรียกว่าสารประกอบเพราะนั้นสารประกอบต้องมีธาตุอย่างน้อยกี่ธาตุนะ สองชนิดถูกไหมสองชนิดเพราะฉะนั้น รูปของแบบจำลองอะตอมของดอลตันเนี่ยถ้าวาดเนี่ยมันก็คือเป็นทรงกลมตันธรรมดาไม่มีอะไรนะเพราะว่าณตอนนั้นอย่างที่พี่บอกว่าเขายังไม่ค้นพบพวกอนุภาคที่เล็กกว่าอะตอม เช่นโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนทำให้แบบจำลองอะตอมของเขา นะมีลักษณะเป็น ทรงกลมตัน นะครับทรงกลมตัน แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ